อำเภอลี้จังหวัดลำพูนจัดพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก รูป เพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ธรรม และฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีของอำเภอลี้ ภายในงานมีศรัทธาสาธุชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จังหวัดชลบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พร้อมทั้งพิธีเปิดป้ายสถานที่ก่อสร้างศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา และงานอบรมเยาวชนให้เป็นเด็กเก่งและดี สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดพิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ วัยใสใส่ใจทำดี ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ เริ่มที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมทั้งรับผ้าไตรกฐินเพื่อนำไปอธิษฐานจิตในช่วงเข้าพรรษานี้ วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC News นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบกับคุณเกศกนกดวงพรมณฑลและดิฉันกนิกาอยู่ศรีค่ะ
ค่ะ เราก็มีข่าวสารสาระดีๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันทั่วโลกด้วยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับเด็กๆและเยาวชนด้วย เพราะว่าสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ
ค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดงานมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติวัยใสใส่ใจทำดีค่ะ ณ โรงแรมทาวน์อินทาวน์ถนนศรีวรา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร นางสาวอนุตมาอมรวิวัฒน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงานโครงการวัยใสใส่ใจทำดี Teen to be Good และมอบโล่เชิดชูเกียรติให้แก่เด็กและเยาวชน ครอบครัวและชุมชนแกนนำใน สิบสอง จังหวัด สามสิบสาม พื้นที่ ที่มีผลงานการดำเนินงานดีเด่น ในการสร้างภูมิคุ้มกันเด็กและเยาวชน ที่ได้นำแนวทางการพัฒนาตน หก มิติ คือมิติด้านคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม มิติด้านการดำรงชีวิต มิติด้านวิชาการ มิติด้านสังคม มิติด้านอาชีพ และมิติด้านนันทนาการ มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลักษณะนิสัย ให้เป็นเด็กดีของสังคมได้สำเร็จ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน ตระหนักในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนอย่างยั่งยืน ซึ่งในครั้งนี้มีการมอบรางวัลให้แก่เด็กเยาวชน ครอบครัวและชุมชนแกนนำดีเด่นจำนวน ยี่สิบแปด รางวัล ได้แก่รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลชมเชย อีก ยี่สิบห้า รางวัล ประกอบไปด้วย ผู้บริหารท้องถิ่นใส่ใจให้คุณค่า ทีมงานท้องถิ่นบริหารจัดการ ชุมชนรวมพลัง เครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียน หรือบวร เครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นร่วมใจ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน มหกรรมหนูน้อยคนเก่ง ค่ายสร้างภูมิคุ้มกัน กิจกรรมชมรมหรือกิจกรรมชุมชน เครือข่ายขยายผลหรือต่อยอด และกลุ่มแกนนำเยาวชนสร้าง โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย การแสดงชุดจังหวะดนตรีของเด็ก หก มิติ และการแสดงชุดละครเพลง วรรณคดี เพื่อเด็กดี การสาธิตและนำเสนอผลงานจากทีมชนะเลิศ และเสวนาเรื่องเด็กไทยนิสัยดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้ก็นำร่องไปแล้วนะคะประมาณ สิบสอง จังหวัดนะคะเริ่มไปแล้วเฟสแรกก็คือประมาณ สาม เดือนเป็นการดำเนินการระหว่าง ภาคีนะคะโดยให้ครอบครัวนะคะมีความอบอุ่นนะคะทำงานกันระหว่างครอบครัวชุมชนแล้วก็วัดนะคะก็จะเห็นได้ว่าวันนี้มีพระคุณเจ้านะคะมาร่วมงานด้วยเพื่อต้องการให้เยาวชนนะคะ มีคุณธรรมนะคะมีสตินะคะแล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราก็จะก้าวเข้าสู่เป็นประชาคมอาเซียนแล้วภายในสามปีที่จะถึงนี้ก็ต้องการให้เด็กมีความพร้อมนะคะ
ทางด้านสังคมเลยนะคะน้องๆเนี่ยจะทำกิจกรรมด้านสังคมเยอะมากนะคะโดยทำในนามของชมรมนะคะในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยเช่นนะคะชมรมจิตอาสาเนี่ยจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการพัฒนานะคะเก็บขยะในหมู่บ้านก็ดีนะคะและอีกส่วนหนึ่งน้องๆเนี่ยเมื่อทำกิจกรรมเช่น สมมติว่าเขาทำขนมกินกันในหมู่บ้านนะคะเมื่อทำเสร็จเนี่ยก็จะนำยกไปให้ผู้ใหญ่นะคะในหมู่บ้านผู้สูงอายุนะคะในชุมชนด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นการดูแลผู้สูงอายุไปในตัวด้วยนะคะ
และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทางด้านอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ก็ได้จัดตักบาตรครั้งแรกของอำเภอลี้เลยนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก
ค่ะ
รูปค่ะ ในช่วงนี้เราก็มีรายงานพิเศษจากคุณคณิษฐาพงเพศไปติดตามรับชมและร่วมกันอนุโมทนาบุญกันเลยค่ะ
สุขายะ นิพพานายะจะ
เสียงกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอย่างชัดถ้อยชัดคำของเด็กหญิงจินดามณีศรีสว่างนักเรียนชั้นป สอง จากโรงเรียนพิงคลัตในพิธีตักบาตรพระณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอลี้จังหวัดลำพูนและกล่าวกับทีมงานว่าวันนี้รู้สึกปลื้มปิติมากที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายภัตตาหารในพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก รูป
หนูรู้สึกปิติมากค่ะ ที่ได้มาร่วมตักบาตรในอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ หนูได้เป็นประธานกล่าว ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วยค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรครั้งนี้เพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีของอำเภอลี้ และพุทธศาสนิกชน พร้อมใจกันแสดงมุทิตาจิต ครบ หกสิบหก ปี ท่านพระครูอินทวุฒิคุณ เจ้าคณะอำเภอลี้ โดยท่านเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรครั้งนี้ด้วย
ถือว่าเราท่านทั้งหลายมาวันนี้เป็นการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เป็นการบำเพ็ญบุญกุศลในส่วนตัวได้ด้วย และขณะเดียวกัน อำเภอลี้ ครบหนึ่งร้อยหนึ่งปี และขณะเดียวกันอาตมาภาพก็ มีอายุ แก่ขึ้นมาอีกปีหนึ่งก็หกสิบหกปี ก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็ถือโอกาสแสดงมุทิตาจิตด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่าน ที่ตั้งใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ในฐานะที่พุทธบริษัทสีได้ค้ำชูพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระพุทธศาสนา ยืนยืนยงคง ต่อไปสำหรับคนไทยตลอดไป
ทางด้านนายอุดมจันตาใหม่นายอำเภอลี้กล่าวว่า วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในส่วนอำเภอลี้และอำเภอใกล้เคียง โดยเฉพาะคณะสงฆ์ที่นำโดยเจ้าคณะอำเภอลี้ และมีวัตถุประสงค์ที่จะให้แต่ละชุมชนในอำเภอลี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
นิมิตหมายที่ดียิ่งของคนอำเภอลี้ที่ได้ร่วมกันตักบาตรทำบุญ พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก รูป ซึ่งโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เรามาร่วมกันในวันนี้ โดยองค์กรสงฆ์โดยนำโดยเจ้าคณะอำเภอ ภาคประชาชนนั้นมาจากของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะพี่น้องพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดต่างๆในเมื่อวันนี้ กิจกรรมในครั้งนี้นั้นเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างสืบต่อพุทธศาสนา เป็นกิจกรรมที่สร้างคุณงามความดีให้แก่ให้แก่แก่บ้านเมืองนี้ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิธรรมกาย วัดธรรมกาย ที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอลี้แห่งนี้
ค่ะวันนี้นะคะหนูก็เป็นเยาวชนนะคะที่เป็นตัวแทนมาจากอำเภอบ้านโฮ่งนะคะ ก็ออกบ้านมาแต่เช้าตรู่เพื่อจะมาใส่บาตรทำบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ ก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยใส่บาตรพระเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดนดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ที่ได้มาตักบาตร มาจากวัดพระบาทห้วยต้งค่ะ ดีใจมากค่ะปลื้มปิติน้ำตาไหลเลยค่ะ อยากให้มีค่ะ อยากให้เกิดขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ
เมืองลี้เป็นเมืองที่สงบร่มเย็น ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อยู่ในจิตใจของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด และนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเมืองพระพุทธศาสนา ที่ไม่เคยเลือนหายไปจากใจของคนไทย และภาพนี้จะไม่เกิดขึ้นเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวในเมืองลี้แห่งนี้ แต่จะเกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งในอนาคต DMC ถ่ายภาพ สุนีชูเชียง เรียบเรียง คณิษฐาพงเพศ รายงาน
จังหวัดชลบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี และร่วมพิธีเปิดป้ายสถานที่ก่อสร้างศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีกว่า หนึ่งพัน คนได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พร้อมวางดวงแก้วโปรยรัตนชาติเชื่อมสมบัติและเปิดป้ายสถานที่ก่อสร้างศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรีณอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีพระครูปลัดทวี พระมเทโว ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย หัวหน้าศูนย์สาขาภายในประเทศ เมตตาเป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากนายอาคม พันเฉลิมชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นอกจากนี้ภายในงานยังมีข้าราชการท้องถิ่นในพื้นที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยสำหรับพิธีกรรมภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี โดยกัลยาณมิตรสมพร พิริยภาพสกุล และกัลยาณมิตรสำรวยหนูทอง นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นแขกผู้มีเกียรติและคณะเจ้าภาพได้รับดวงแก้ว สาม เซนติเมตร จากประธานสงฆ์เพื่อวางในฐานรัตนชาติ ต่อมาประธานสงฆ์นำอธิษฐานจิตโปรยรัตนชาติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเปิดป้ายสถานที่ก่อสร้างศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรี ซึ่งในโอกาสนี้พระครูปลัดทวีพระมเทโวได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมการสร้างศูนย์อบรมแห่งนี้ โดยทุกท่านเป็นผู้สวมหัวใจดังผู้มีบุญในสมัยพุทธกาล อนาถบิณฑกะเศรษฐีที่นำเงินมาปูเรียงเพื่อซื้อที่ดินสร้างวัดเชตวันได้สำเร็จด้านหนึ่งในผู้นำบุญในจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าหลังจากที่ตนเองรอคอยการสร้างศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรี วันนี้การรอคอยนั้นเสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ
เทวดาโปรยฝนตลอดเวลาที่ทำพิธี แดดก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างร่มรื่นหมด แสดงว่าชลบุรีเจริญรุ่งเรืองแน่นอน และศูนย์นี้สำเร็จแน่นอนเป็นอัศจรรย์แน่นอนแม้แต่เทวดายังมาอนุโมทนาบุญ
เนื่องจากว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตแล้วก็ได้ มีการประสบความสำเร็จของชีวิตเนี่ยอยู่ในจังหวัดชลบุรีก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสถาปนาและก็การสนับสนุนให้ ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่นี่คือที่ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบุคคลนะคะให้กลายเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติเพื่อการใช้ชีวิตที่ดีแล้วก็ร่วมกันอย่างมีความสุข
สถานที่ของเราเตรียมรองรับคนไว้ ห้าหกร้อยคน แต่ปรากฏว่าคนมาเป็นพันมาเยอะมาก แล้วก็ฝนตก พอเริ่มเริ่มใกล้พิธีฝนก็ตกเยอะมากเลย แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แต่สาธุชนเนี่ยไม่มีใครหนีหลบหายไปไหนเลย ทุกคนก็ยังคงอยู่ในพิธีด้วยความปลาบปลื้มยินดี แม้กระทั่งฝนตกสาดเข้ามาเปียกหมดก็ไม่มีใครยอมแพ้ เป็นสิ่งที่ น่าดีใจและก็ประทับใจซึ่งชาวพุทธทุกคนเนี่ยที่มาเป็นจังหวัดชลบุรีเนี่ยทุ่มเทกันตั้งแต่เริ่มเตรียมงานจนถึงวันที่มีงานจนปะจนกระทั่งสุดท้ายช่วยกันเก็บงานกันอย่างที่เต็มกำลังอะค่ะ
ทางด้านสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะได้เปิดเผยผลวิจัยพบว่าบ้านที่รณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่นั้นมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ได้ง่ายขึ้นค่ะ รองศาสตราจารย์บุปผาสิริรัศมีสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล สนับสนุนโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ได้เปิดเผยผลการวิจัยเรื่องผลกระทบจากนโยบายการบริโภคยาสูบในประเทศไทยในกลุ่มผู้สูบบุหรี่และกลุ่มวัยรุ่นโดยการสัมภาษณ์ผู้สูบบุหรี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด คน และผู้ที่เลิกสูบบุหรี่ได้แล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน กลุ่มตัวอย่างมีอายุเฉลี่ย สี่สิบห้า ปี พบว่าผู้สูบบุหรี่ที่เลิกได้เป็นผู้ที่มาจากบ้านที่มีการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่สูงกว่าบ้านที่ไม่มีการห้ามสูบบุหรี่ซึ่งถือเป็นมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อการเลิกสูบบุหรี่โดยร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่ ที่สามารถเลิกสูบบุหรี่ได้นั้นอยู่ในบ้านที่มีการห้ามสูบบุหรี่ภายในบ้านเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ยังเลิกสูบบุหรี่ไม่ได้ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด พบว่าภายในบ้านยังไม่มีมาตรการการห้ามสูบบุหรี่ภายในบ้าน
ในช่วงนี้เราก็ไปติดตามกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ รวมไปถึงที่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยกัลยาณมิตรลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายฟลอริดา โดยมีพระสิปภาสพระมัสโรนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำเจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง และทุกท่านได้อาราธนาศีล จากนั้นกัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ และกัลยาณมิตรประมวลศีลโอ๊กแลนด์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า นำโดยยุวกัลยาณมิตรเนตรศรีวรวงศ์เป็นตัวแทนนำสวดมนต์ทำวัดเช้าส่วนภาคบ่ายพระปิยะปิยวาจโกนำเจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงเวลาสว่างกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปนซ์และกัลยาณมิตรจัสตินเป็นตัวแทนจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย จากนั้นเป็นพิธีถวายจตุปัจจัย โดยมีกัลยาณมิตรประเทืองทักกี้ และกัลยาณมิตรประมวลศีลโอ๊กแลนด์เป็นผู้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเพื่อร่วมบุญกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี และรับผ้าไตรกฐินเพื่อนำไปอธิษฐานจิตในช่วงเข้าพรรษานี้ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญกฐิน ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งพิธีกรรมเริ่มด้วยพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรม จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิสาสะ กัลยาณมิตรมณฑลนครเทียนเพ็งเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารส่วนกัลยาณมิตรศรีพรเกเวล ประธานกฐินชิคาโกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ถวายปัจจัยกฐินด้วยความปลาบปลื้มใจ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายได้ร่วมกันประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรศรีพรเกเวล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันถวายปัจจัยและรับฟังธรรมจากพระอาจารย์ด้วยความปลาบปลื้มใจในบุญกันทุกคนค่ะ
มาถึงเรื่องของสภาวะอากาศกันบ้างนะคะในช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะเกือบทุกวันค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งในบางพื้นที่นะคะก็มีน้ำท่วมแล้วนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ได้ประกาศเตือนภัยขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักระยะในระยะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมตอนบนของประเทศไทยทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกมีกำลังแรงประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวยังคงต้องระวังอันตรายที่อาจเกิดจากฝนตกหนักในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไว้ด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้รักในการปฏิบัติธรรมทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญมาเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการ Mini Academy of Life รุ่นที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมกลั่นใจใสพร้อมกับได้ร่วมงานบุญพิธีวันเสาร์ณศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สาม วัน สอง คืน ณ บ้านไร่กฤษวรรณรีสอร์ท อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม หก แปด แปด สาม ค่ะ
ค่ะก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะที่จะได้เก็บเกี่ยวชั่วโมงหยุดนิ่งให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงภายในตนนะคะในวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะคะคุณกนิกาอยู่ศรีและดิฉันกิตกนกดวงพรมณฑลพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ